เจ้าของร่ำไห้เรือประมงเครื่องมือทำมาหากินถูกไฟไหม้วอดขณะจอดเทียบท่า วันนี้ วันที่ 13 มกราคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 3:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้เรือประมงที่ท่าเทียบเรือวสันต์สมุทรตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมรถดับเพลิงอบต.วังกระแจะเทศบาลเมืองตราดและกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้เรือประมงที่จอดเทียบอยู่จำนวน 5 ลำโดยเรือสอลาภเจริญชัย 2 เป็นเรือที่ลำใหญ่ที่สุดขนาด 20 เมตร เป็นเรือของนายสมชายผากำเนิดเลขาธิการสมาคมประมงจังหวัดตราดตัวเรือถูกไฟไหม้ทั้งหมดส่วนอีก 3 ลำถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเช่นกันและลำที่ 5 เสียหายเล็กน้อยโดยเรือทั้ง 5 ลำเป็นคนละเจ้าของกันทุกลำเจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยที่ไฟไม่ลามไปไม่เรือลำอื่นที่จอดเทียบท่าอยู่อีกเกือบ 10 ลำเบื้องต้นประเมินความเสียหายรวมไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังดับไฟอยู่นั้น หญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าของเรือประมงที่ถูกไฟไหม้ เดินทางมาดูเรือของตนเองถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เพราะเรือทุกลำเป็นเรือที่ยังคงใช้การอยู่ จากการสอบถามนายสมชายเผยว่าเรือลำที่ถูกที่ไฟไม่มีมูลค่าหลายสิบล้านบาทเป็นเรือที่ตนทำการประมงมาตลอด แต่เมื่อมาถึงคสช.ออกกฎหมายประมงที่เข้มงวด ทำให้ต้องจอดประมงทิ้งไว้เมื่อปีพ.ศ. 2562 ไม่ได้ออกไปทำประมงเพราะแบกรับต้นทุนไม่ไหวกระทั่งมาเกิดเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร หลังเพลิงสงบเจ้าหน้าที่ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้เดินทางมาบันทึกที่เกิดเหตุเอาไว้ทั้งหมด เบื้องต้นคาดว่าไฟฟ้าลัดวงจรและกั้นพื้นที่ห้ามบุคคลภายนอกเข้าที่เกิดเหตุ รอตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตราดเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา